สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อนี้วันที่ 25 ธันวาคมครับผม ก็สิมาถามตัวเลขเด็ดๆจากเจ๊วรรณนะครับผม สิถามเจ๊วรรณว่าเจ๊วรรณหยิบตัวใดนะครับผม เด็ดๆให้พี่น้อง FC ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ ไปฟังกันนะผม ไปฟังกันครับ
แม่ครูนี่ตาโตเลขนี่บ่ได้หรอกค่ะ บัดนี้ก็เลยมีคนสั่งให้วันนี้ไปหาผู้ใดนี่ล่ะ เพื่อสิไปเอาอีหยังก็บ่รู้ค่ะ ก็เลยไปเห็นผู้หญิงผู้หนึ่ง ก็เลยสื่อสารกัน เอาสายตาสื่อสารกัน
ครับผม
เพิ่นมีแสงออกมาจากตานะคะ บอกภาษาหน้าออกมา ในความฝันวันนะคะ
มีแสง
ก็เลยให้กอดกันว่า ในความฝันนี่เว้ากัน ว่าเป็นพี่น้องแต่สมัยตะกี้
ครับผม
แต่ค่ะตะกี้นะคะ ก็เลยว่า ก็เว้ากัน เพิ่นก็เลยสิพาไปหาผู้ที่มันมีคนสั่งวันให้ไปหาผู้ใดก็บ่รู้
ครับผม
มันเลยไป พอพาแม่ครูหนีแล้วแม่ครูเลยสั่งวันบอกว่า ให้ไปหาผู้นี้เด้อ เดี๋ยวเพิ่นสิพาไปหา สิไปหาสมบัติหรือไปหาอิหยังก็บ่รู้ค่ะ แต่ว่าตัวเลขนี้ยังบ่ทันได้ได้หรอกค่ะ
ครับผม
ก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหลายอย่างในมื้อคืนนี้ มื้อคืนนี้นั่งอยู่กับแม่ครู กินข้าวแล้วแล้วนะคะ ได้เว้ากันนะคะ แม่ โอ้ย ก็คิดในใจว่าปู่สิให้ลูกซื้อตัวใดก็แสดงอภินิหารขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ
ทดสอบ
รถมอเตอร์ไซค์น้องหญิงค่ะ ไฟขึ้นมา ตอนแรกเป็นไฟสีฟ้าขึ้นมา
เสียเสีย
พอสิย่างไปค่ะ ก็เลยมีไฟเตือนขึ้นมา ถ่ายกับตารถ อัน
โอเค โอเค
ทะเบียนรถนี่ 65
ผมมาปรับไป
65 บ่เจ๊
59
มาปรับไปก่อนเลย
นั่นบ่ค่ะ คือ 59
59
ทดสอบ
5972
โอ้ ดีใจหลาย
ทะเบียนรถ 5972 จำได้บ่ค่ะ งวดต้องหันต้องซื้อหลายเด้
อย่าลืมไปซื้อไว้นะครับเด้อ 5972
ไปเอาป้ายทะเบียนมายังบ่ทันได้ออก บ่แน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปู่บอกว่า พ่อบอกถูกแล้ว พ่อบอกแต่วันที่ 1
ของเสียงเนี่ยก็บอกมา
ทะเบียนรถต้อง 5972
ครับ
พญานาค
ดีใจแล้ว ได้ยินบ่เสียงหลวงปู่เนาะ ทดสอบ
แล้วก็รถแดง
ทดสอบ
ปู่ค่ะ 2071
โอ้ย ทดสอบ ได้ยินบ่เนาะ
แล้ววนเวียนมาเลข 72 71 อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
71 ทั้ง 72 ทั้ง 70 พี่น้อง
แม่นค่ะ 5972 แดงเพื่อบเพื่อบขึ้น เสียแต่งูฟ้าวแล่นน่ะ กินข้าวอยู่ก็ได้ ถือกล้องแล่นเลยค่ะ ไฟขึ้นเองได้บ่ไหว น้องหญิงจอดรถไว้โดนแล้ว มันก็เลยอธิษฐานในใจว่าปู่จะให้ซื้อตัวใดนะ อย่าให้ซื้อหลายตัวเลยเพราะว่านะ
เอาตามกำลังของมี
เดี๋ยวไป เอ้า ไฟสีฟ้าขึ้นก่อน แล้วบัดนี้ขึ้นเลยค่ะบัดนี้ ฟืบฟืบขึ้นเลย ไฟเตือน คือทั้งหน้าไฟตาขึ้น
บ่มีคนเป็นคนแก่คนหยัง
บ่ค่ะ บ่ บ่
มันขึ้นเอง
มอเตอร์ไซค์นี่ค่ะ มอเตอร์ไซค์คันนั้นน่ะ
ครับ
น้องหญิงว่าบ่เคยขึ้น
เตรียมเลยนะครับ เตรียมเลยนะครับ สำหรับที่ผู้ที่จะ
ก็เลยพากันไปถ่ายไว้
นะครับ
ก็มีอภินิหารอีกอันหนึ่งเพื่อนอีกเนาะค่ะเนาะ กระเป๋าแม่ครูเลื่อนเอง ไปเห็นในกล่องของอันในอันช่องของไอ้มหาเฮง
เออ
ตอนแรกก็นึกว่ามีคนมาดึงกระเป๋าแม่ครู่ไปจับลอตเตอรี่ออกมาโชว์นะคะเนาะ
โอ้
แต่ว่าบ่แม่น แม่ครู่กำลังเว้าเรื่องสิมาวัดโนนจำปาจังได้กระเป๋าแม่ครู่เลื่อนไปข้างหน้าเอง
เออ โอ้
แม่ครู่ก็เลยดึงจับมา
เรื่องแปลกเกิดขึ้น
อาจารย์ครับ
ค่ะต้องไปเบิ่ง
แล้วครับ FC วันนี้ครับ
ในทางช่องแล้วค่ะที่มีช่องของมหาเฮงแล้วก็
ไม่เป็นไรอย่าบังขึ้นอาจารย์แล้วกัน
นี่ค่ะ นี่ล่ะ ก็ไปติดตามเบิ่งถ้าของเจเอกนี่สิเห็นประมาณครึ่งหนึง แต่ว่ากับกระเป๋าก็เลื่อนอยู่
นะครับตอนนี้ก็
FC เพิ่นส่งมาให้เบิ่ง
เตรียมนะครับ
ก็เลยเข้าไปเบิ่งค่ะ
ในช่วงนั้นอีก
นั่นล่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับเราจะใครได้
เรื่องแปลกเกิดขึ้นได้ที่หอปูชีปะขาว
แม่น บ่ได้เอาเสือกเอาหยังมัดดึงเนาะค่ะ
บ่มีไผเข้าไปมัดดึงครับในหัน
แม่นค่ะเพราะว่ากำลังนั่งสัมภาษณ์อยู่ค่ะ
สแตนบายไว้สองเครื่องนะครับ
คนปูแล้วบอกเอากระเป๋าแม่กู้ไปชั่งน้ำหนักบ่ค่ะ
เครื่องไหนดังก็เอาเครื่องนั้น นะครับพระอาจารย์ก็จะใช้
ได้สั่งบ้างวะ
ตัวนี้เป็นตัว
บ่ได้สั่งค่ะ
ก็สร้างอยู่ครับ
ค่ะรอติดตามไปก่อนนะคะเนาะ
เพิ่มเสียง
ติดตามรอติดตาม
ค่ะ
พูดแนวทาง
บังกำนักของ
ตัว
จากเจวัน
กระเป๋า
ไกลน่าจะกลัว
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจังใดเพิ่นจังใดเพิ่นสิมาสรุปให้ฟังดอก
ก็เหมือนกับไอ้โค้ ก็สัญญาณมันจะดีขึ้นอยู่
ค่ะแม่นค่ะ
อดใจสักวัน
อย่าลืมเด้อพี่น้อง FC
ค่ะ
อดใจรอ
เลข
ครับไม่อดจาก
597นะครับเนาะ
7172เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะไม่เท้าอย่าลืมไม่เท้าปูเด้อค่ะเด้อ
รถน้องหญิงนะครับผม ไปหาจับหาบ่ายไว้เด้อพี่น้อง FC ครับผม
ส่งท้ายปี
หาซื้อกันให้ได้ครับผม
เพราะว่า เลขส่งท้ายปีก็จะมีเลข 17กับเลข70เนาะค่ะเนาะ
นะครับก็
ครับผม 70
ค่ะ เพราะว่าเลข70นี่ก็มีแต่ใดอยู่แล้วเนาะค่ะ
แมนมีมาโดดแล้วครับ
แล้วก็เลข17นี่ไม้เท้าวิเศษ ปูเพิ่นเอิ้นเอาไม้เท้า
ครับผม
มานี่นะคะมื้อนั้นไม้เท้า แล้วก็มาจุดธูปได้310เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เชิญชวนลูกหลานนะครับข้างนอกนะครับมาด้วย
นะคะ แล้วก็ ไป
ตอนนี้ศูนย์กระตุงกับเสียจวน
ลูกเรียนมาด้วยนะลูกเรียนนะออกมา
เลขเสียจวน
เข้ามาช่วงพิธีก่อน
13
แมน
มาทำให้อาจารย์หน่อย
13 ค่ะอยู่มือบ่ค่ะ ปูโสม เลข13อยู่มือปูโสมพากันไปเบิ่งไปค่ะหรือว่าสิออกไปกับบ่รู้เจ้าค่ะไปเบิ่งนะคะอยู่มือปูโสม13แล้วแม่ครู่ก็มาจุดธูปได้310
เรียนมาด้วย
น่า
ครับผม
ค่ะ
ตรงกันเลยครับผม
ซึ่งตรงกับพี่เนตรหน่อยเพิ่นไปหยิบลอตเตอรี่มื้อนี้ 13นะครับ
เอ้า
FC
แม่ครู่
นั่น
ต้องหาแม่ครู่แม่ครู่ แม่ครู่
เนียนเนียนหน่อยเจ
แม่ครู่เนี่ยหน่อยไปหยิบอันลอตเตอรี่310มาค่ะ
10 เออ13
13
13 013
อยู่มือปูกับแม่มาจุดธูป
เลขอยู่มือครับ
บ่
ค่ะแม่ครู่มาจุดธูปได้
เพราะว่ากำลังถามเรื่องบายศรีเพิ่นค่ะเพราะว่าสิจัดใส่วันที่6
โอ
ครับ
้
ค่ะจัดใส่วันที่6ค่ะ
ครับผม
ครับ
เสื้อนปูนั่นน่ะปูอนันตนาคราชสุโขธนาคราชแม่ครูก็เลยถามเบิ่งว่าครบสุด สวยงามเนาะ
ครับผมครับ
ครับ
ออกมาอย่างสวยงามก็สิได้
ผมงาม
นี่ละหมองลำได้ลำถวายพญานาคเจ็ดเศียร ถูกต้อง
เดี๋ยวเสียนจะกดค่ะแม่ครู่เขาบอกสององค์ได้อยู่
เจ็ดเศียร
ทดสอบอีกจะน้อยค่อยเข้าสู่พิธีการนะแป๊บนึง
อยู่พุ่นก็เพิ่นก็สิเฮ็ดให้ครบ จังว่าคุยกับเพิ่น
ขอเตรียมก่อน
เดี๋ยวแม่ครูไปคารวะ
ครับผมรอติดตามกัน
ครับผม ครับรอติดตามไปนำกันนะครับนี่ก็เป็น
ใส่ไม้ก่อนแป๊บนึงนะ จุดธูปเทียนไว้ก่อนก็
บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศ
พระอาจารย์ก็กล่าวเป็นขั้นตอนก่อน
รับชมบรรยากาศไปนำกันเด้อพี่น้อง FC ครับผม
เดี๋ยวให้ปู่ตาขึ้นข้างบนก่อนก็ได้
ก็มีเลข 13
ให้เพิ่นขึ้นข้างบนแป๊บนึงก่อน
กับ597เด้อพี่น้อง FC ครับที่เจวันบอกเมื่อนี้นะครับเนาะ
อ๋อให้เพิ่นขึ้น
อย่าลืมไปจับไปหาไปเด้อพี่น้อง FC ครับผม เสี่ยเอกก็จะพาเฮงไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เลขเด็ดๆนะครับเมื่อนี้ครับผม
อันนั้นใส่
แม่บายศรีแล้ว แม่บายศรีก็เตรียมจุดด้วยเด้อ แม่ให้จุด ทางซ้ายเราช่วยกันเตรียมใจเย็นแป๊บนึง
มันเป็นบรรยากาศที่วัดโนนจำปานะครับ
เดี๋ยวถือแป๊บนึงก่อน ติดธุระแป๊บนึงก่อน บูชาแป๊บนึง แป๊บเดียว ใจเย็นแป๊บนึง ไม่ถึงเวลาก็ได้นะ ใจเย็น ถึงเวลาแป๊บนึง ใจเย็น
เย็นๆ ของพญานาค
พิธีเปิดแป๊บนึงก่อน เปิดแป๊บนึง
เพราะว่าศาสตร์
ขออัญเชิญเทพลงมาที่เจ้าถิ่นเจ้าที่เจ้าป่าดินจำปาทั้ง 16 ชั้นฟ้า แล้วก็ชั้นดินชั้นน้ำเรา ช่วยกันทั้งสามคน เดี๋ยวสามดอกโลกธาตุ ทำให้หลังตั้งจิตตั้งใจแป๊บนึง
ครับ ขอพรไปนำกันนะพี่น้อง FC ครับผม ให้พี่น้อง FC ร่ำๆ รวยๆ ไปนำกันนะครับเนาะ ไม่รู้อยู่ไหน
นะครับ ญาติโยมด้านนอกนะครับ ที่เข้ามานะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มจุดธูปจุดเทียนแล้ว อธิษฐานจิตสำหรับเจ้าภาพนะครับ
สาธุ สาธุ สาธุครับผม
จุดธูปเทียนมาเริ่มนะครับ ตามด้วยญาติโยมแม่บายศรีด้วยนะครับ
เดี๋ยวจังใดก็หาผู้ให้จุด จังจุด สิไปจุดหันกัน
จะไปหอปู่โสมนะคะ
ไปขอปู่โสมนำ ไปหาปู่
คารวะปู่โสม
พระครูบาอาจารย์ถ้าจะมาร่วมก็นิมนต์ครับ มานั่งเก้าอี้ร่วมกันก็ได้นะครับ มาเป็น
ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม วันนี้ก็จะได้ไปคารวะปู่
ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมาค่ะ
ครับผม ปู่ศรีสุทโธ
คารวะปู่
ย่าศรีปทุมมา
นี่อยู่
ครับผม
ผู้ใดเข้ามากะ
สำหรับท่านที่ว่างก็
อธิษฐานไปนำกัน
ครับ อธิษฐานไปนำกันครับผม จะมีโชคมีลาภไปนำกันนะครับเด้อ
กับหลวงปู่ก็ได้ หรือว่า
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ
เราก็มาถึงช่วงสำคัญ นะครับ ในช่วงเย็นนี้
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ ครับสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ